สบายดีตอนเช้าท่านผู้ชมสบายดีหมดทุกคนเดอ้อนี่อันนี้ส้มหน้าพูดใจดีเนาะที่ว่าให้เขาติดรถมานำท่านผู้ชมเมืม่อวานนี้เขาจะมาพักอยู่ผูกผ้าม่านเลยท่านผู้ชมแต่ว่าบอดด้พักนอนห้องคนเต็มก่อนเขาก็เลยได้ไปน,นอนอยู่หน้าคิวรถท่านผู้ชมแล้วพอดีเพิ่นมาถำทางกับน้องเมย์เนาะอยู่แขมทางท่านผู้ชมระวังที่เขายืนอยู่แบบแขมทางทาง่ารถเนาะถ้าว่าโอ้ทางไปภู พามาน่นีไปทางได้บ่สิพอดีไปทางเดียวกันเลยน้องมีก็เลยว่าโอ้พอดีอยู่เทิงหันเดี๋ยวข้อติดรถไปเลยได้บอสิเมันก็นให้ติดมานอะใจดีได้ไรจะทำผู้สมเด้ yeah อซอกกินเข้าทำผู้สมยังบริกินเข้าเธอเนาะ เผ่า้างไปแมนซินด้าค่าหลายทางผู้สมมีสุด75และสุด8 0พัเนาะ75จะเป็นผักประเภทจุมใสแต่ถ้าว่าเป็น80จะเป็นผักประเภทผันเผ่า้างเป็นซินค่าลายผันแต่ว่าเพิ่มผักจุม นีทนผู้สมอันนี้แมนกาแฟส้มสุเรียนเดอน,น,นี่เดอกาแฟทีซื้อมาจะคงแห่งลรว่อนสักทำผู้สมแซบติดใจเนาะมันหอมส้มตัวนี้นี่เพินว่าลดความดันในเลือดลดแบบเบาหวานกินได้หมาทุกคนเลยกินไล่กับแหงดีตัวนี้นะมาเป็นส้มสุขภาพกาแฟโบล่ายตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวห่อซังเพิ่มตัวนี้เป็นตัวห่อซังเพิ่มทำผู้สมอยู่ในเมนูกระตาสาวผันกีบตัวนี้แมนหมาก,กับสุดค่าลายเลยราคาแปดสิบพันพีทจะด้ค่าลายนี่ราคาได้สุดผักผันก็มีแจ่วโอ้มีกิมจิ มีกิมจินำ้ำเซีนค่าลาย หมักฟินนมฟินนมเพิ่มสั่งแต่ชีกระได้ทำผู้สมแบบเบาผักกระไดเดอร์ นี่คือหยอดจืนธรรมภูสมฮอนๆอนไม่ๆเลยตัวนี้3 9มสิบคีบตัวนี้มันทางขึ้นมาแต่ลักสาวธรรมภูมมาแต่เวียงมันมาทางพุนแหละเด็จอดรถตามรุมนี่ทางนี้จะไปยันทางนี้จะไปตาดกล่องรอทรรมภูสมส่วนคีไปในอีกนิดนึงก็จะเป็นหงแหมกระเจ้า ยูนี่มีองแฮมแดงเดี๋ยวทำผู้สมบรรยากาศที่อู่เถิงผ้าเนาะกาจะประมาณนี้นะผู้สมชีลดขึ้นมาอากาศก็เย็นสดเซื่เในบ่ลมพัดบอยบอยถ้าเป็นห้องแคปซูลทำผู้สมห้องนอนธรรมดาตัวแคปซูลตัวที่บางงามยูนี่กะ เริ่มต้น35ดอลลาร์ทนผู้สมก็จะว่าจะมีเป็นเหือนแบบเหือนต้นไม้ในเด้อราคาร้อยหนึ่งห้าร้อยปลายเนาะดอลลาร์ทนผู้สมกินเสร็จเป็นทีเฮปไพอยแล้วนี่ ใช้เงินอาถรรพ์ผู้สมรวมทางเมร์ต่างๆนั่นก็จะเป็นย่อจืนหรือว่าสินดาดนำดื่มโดยทางเมร์ซอ,องแซนกรีบทาพผู้สมอาถรพ์ผู้สมตอนนี้เฮากะ กินข้าวเสร็จเป็นที่เฮฟฮอยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปขีสส่สลิงกับท้าผู้สมเด้ร์ท้าเบิรเด้ร์การขี่สลิงกับเป็นคั้งแล้วท้าผู้สมเนาะบ่เคยขี่จักเถื่อตัวน้อยตัวใหญ่ตัวสูงตามเนี่ยกับบ่เคยขี่จักเถื่อท้าผู้สมครังแรกเด้รนะ์อยู่คำมวลเนาะผูกผ้ามาอทาท่าผู้สมตอนนี้กากินเสร็จเป็นที่เฮฟฮอลแล้วเด้อกินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวน้องเมย์กับน้องนาจะพาท่าผู้สม ไปคี่สลิงเนาะาประสบการณ์ใหม่ๆยังบบเคยขี่จักเถือตัวต่ำตัวสูงตัวธรรมดากันยังบบเคยขี่มือนี้จะเป็นครั้งแรกของพวกเขาเนาะแต่ทำผู้สรงกระเซ็นพวกเขาคังแรกกันนี้แหละที่ว่าจะขี่ก็จะวัาใ้เวลาเดินทางเลินกิจกรรมต่างๆ่าจะเป็นคี่ิลิงยางเสือแก่งต่างๆนี่ใช้เวลาสุโมงปลายถ้าวาวหวได้กับพร้อมแต่ถ้าว่าถ้าบ่ไหวกับแบบประมาณสั่งสโมงปลายก็จะ่าพุ่นพุ่นแหละ เห็นคร่าวๆอยู่คุณ่ะผูมเท่นเบมรอาท่านผู้ชม,เ,มเจอกันคลิปหน้าเด้อจะทายให้เบิรงเนาะว่าเห่าจะลิ้นยังได้ท่านผู้ชมอ่ะสำหรับกินข้าวตัวนี้บ๊ายบายเด้อท่านผู้ชมเด้อเจอกันคลิปต่อไปเด้อ